ไม่ว่าคุณจะมีระบบอะไรอยู่แล้ว ผมกล้าพูดเพราะเห็นมากับตาครับ เรื่องแรกก่อนนะระบบเดิมที่คุณทำก่อน เวลาผู้ปกครองมาจ่ายตังค์คุณเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนนะผมเอาพูดเรื่องบัญชีเดี๋ยวก่อนไปเรื่องนี้ บัญชีมันเกิดขึ้นได้ไงครับ กลับมาที่ basic ก่อนเลยนะสำหรับผมผมอาจจะผิดก็ได้นะ ไม่ใช่อาจารย์นะครับ บัญชีมันเกิดขึ้นถ้ามันมีรับและมีจ่ายถูกต้องไหมครับ ไม่มีรับไม่มีจ่ายก็ไม่ได้ทำบัญชี ถูกไม่ถูกครับ ถูกไม่ถูกครับทุกท่านครับ ดังนั้นต้นตอของบัญชีคือทำยังไงให้รับจ่ายมันง่ายมันสะดวกมันถูกต้องมัน clean มัน lean ถูกต้องไหมครับ ถ้าตรงนี้มันไหลง่ายบัญชีเราก็ไม่มั่วไงไม่ต้องไปตกแต่งไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปไล่ตามเอกสารต่างๆ เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมครับ ผมพูดเร็วไฟดับเลยใช่ไหมพยายามรีบกลับอยู่อ่ะงั้นกลับมาเรื่องแรกผมเชื่อเรื่องนี้เฮ้ยกลับไปที่ basic ก่อนทำยังไงให้รับแล้วจ่ายมันออกไป clean lean ที่สุด บริษัทผมเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพโดนสอนมาเรื่อง lean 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 คือใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด ใช่ไหมเสียเงินให้น้อยที่สุดและได้ประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุด อันนี้คือการ clean and lean เพราะฉะนั้นดูนี่ครับทุกท่านครับ เวลาผู้ปกครองมาจ่ายเงินตอนแรกเลยนะ สมมติเราตั้งหนี้กันไปแล้ว ไม่ว่าจะวิธีอะไรก็แล้วแต่ โรงเรียนส่วนใหญ่ผู้ปกครองต้องมาจ่ายเงินที่โรงเรียนหรือไม่ก็โอนเข้ามาใช่ไหมครับ จริงไม่จริงครับ
จริง
จริงไม่จริงครับ ไม่ว่าท่านจะมีหรือไม่มี School Bright นะ บางคนบอกเอ้าฉันไม่ต้องผู้ปกครองมาโรงเรียนแล้วฉันโอนก็ได้ แต่ก็จะกลับมาข้อ 2 อีก พอโอนเสร็จขอดูสลิปยืนยันหน่อยค่ะ ถูกต้องไหมครับถูกไหมแล้วก็ผู้ปกครองโรงเรียนไม่ใช่แบบมีเหมือนผมนะที่มีลูกค้าแค่200-300ราย บางโรงเรียนมีเป็นพันคนนะคุณตามไปเถอะ บางคนโอนมาไม่รู้เงินใคร ต้องไปไล่ตามกันอีกเห็นไหมเพราะคุณเข้าใจผมใช่ไหมครับพอคุณเงินเข้ามาไม่รู้ของใคร หรือบางทีโอนมาต้องมานั่งตามสลิป แค่เรื่องพวกนี้ถ้าเราเคาะกันไม่ได้เมื่อไหร่บัญชีคุณจะจบนึกออกไหมครับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้แค่เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้คิดอะไรพิสดารเลยนะผมก็แค่ทำงานเดิมด้วย flow ที่มันดีขึ้นแค่นั้นเลย School Bright ทำงานเดิมด้วย flow ที่ดีขึ้นให้ไหลไปได้ เพราะฉะนั้นกลับมาเรื่องนี้อ่ะข้อ 2 ตามสลิปถึงแม้ฉันมีพร้อมเพย์โอน กลับไปเรื่องที่ 3 อีก คุณต้องมาตรวจสอบเอกสารเมื่อกี้ผมเล่าไปแล้ว ตรวจสอบเอกสารแล้วมานั่งสรุปผล นี่คือวิธีเดิมๆอยู่ไม่ว่าจะใช้ระบบอะไรก็แล้วแต่ วิธีที่ 4 ต้องมาเก็บหลักฐาน และวิธีสุดท้ายเรื่องสุดท้ายคือ คุณก็ต้องใช้ทรัพยากรใช้เวลาจำนวนมาก ทุกอย่างคือ cost ทุกอย่างคือ cost ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่ School Bright กำลังแนะนำผมไม่ได้เล่าเรื่องพิสดารนะ ผมแค่กำลังแนะนำว่าเทคโนโลยีวันนี้มันไปพร้อมแล้ว เอาเรื่องแรกก่อน เหมือนที่อาจารย์หม่อมพูดถึงเขาทำยังไง เรื่องแรกก่อนคุณตั้งหนี้ในระบบ ซึ่งเดี๋ยวตั้งยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ดูทำยังไงให้ตั้งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆ คุณตั้งหนี้ผ่านระบบ สมมติคุณตั้งไปแล้วจบ นี่คือจบหน้าที่หนึ่งคนครับ แล้วก็ผู้ปกครองคุณดูบนแอปออนไลน์ เหมือนกำลังช้อปปิ้งออนไลน์อยู่นะ เปิดเข้ามาเสร็จแต่รายการช้อปปิ้งเป็นรายการค่าเทอม แล้วผู้ปกครองก็จ่ายออนไลน์บนแอปพลิเคชัน คุณครูนอนอยู่บ้านตอนตี 2โอเคไหมครับ ผู้ปกครองจ่ายออนไลน์ เงินเข้าบัญชีโรงเรียนผู้บริหาร track เนี่ยคุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยเผื่อมีคนจ่ายค่าเทอมคุณมาแล้ว คุณ track ใบเสร็จไปที่ผู้ปกครองอัตโนมัติ ผมเป็นผู้ปกครองลูกผมอนุบาล 3ผมเล่านิดนึงครับ คุณรู้ไหมครับว่าลูกค้าของคุณส่วนใหญ่หน้าตาเป็นยังไง รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ พ่อบิงไม่รู้เหรอครับนะลูกของผู้ลูกค้าของคุณส่วนใหญ่หน้าตาเหมือนผมนะครับ คือคนวัยนี้คือคนเจนนี้ที่กำลังผลิตลูกแล้วเข้าไปหาคุณจริงไม่จริงครับ และความต้องการผมในฐานะลูกค้าคุณนี่ลูกค้าของคุณคือหน้าตาแบบนี้ ไม่ใช่หน้าตาเหมือนพี่นะขออนุญาตนะครับแต่พี่คือหมดวัยผลิตแล้วโอเคไหมฮะแซวเล่นแซวเล่นครับ นี่คือลูกค้าคุณ อ่านต้องเลี้ยงหลานถูกไหมครับ ลูกค้าของคุณส่วนใหญ่คือหน้าตาแบบผม คือหน้าตาแบบเขาคือหน้าตาแบบพนักงานถูกต้องไหมครับ
จ่ายค่าเทอม คนจ่ายค่าเทอม
แล้วคุณคิดแล้วคุณผลิตสินค้าให้ใครอ่ะ คุณผลิตสินค้าให้พวกผม แต่ผมไม่อยากเดินไปโรงเรียนแล้วแน่นอน ถ้าเกิดลูกผมไม่ได้ไปชกต่อยกับใคร แล้วผมต้องไปนั่งฟังโรงเรียน ตำหนิลูกผมจริงไม่จริงครับ จริงไม่จริงครับทุกท่าน คือเริ่มใหม่อ่ะผมเวลาคุยกับหลายโรงเรียนมากเลย แต่พอดีผมโชคดีได้ไปหลายโรงเรียนหลายโรงเรียนก็ปรับ vision อะไรกันใหม่หมด ซึ่งตอบสนองเรื่องนี้ผมเป็นเรื่องที่ต้องทำไงครับ แล้วหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องการเงิน แค่เรื่องนั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาคุณตั้งค่าเทอมมา ผมเป็นลูก ผมเพิ่งจ่ายค่าเทอมลูกสาวผมไป เรียนโรงเรียนเลิศล่า ผมก็จ่ายออนไลน์ ถูกไหมครับ ใบเสร็จก็มาหาผม พอดีผมไม่ต้องการใบเสร็จตัวจริงด้วย เพราะว่าไม่เคยได้เบิกอะไรอยู่แล้ว ผมได้หลักฐานผมก็ happy ถูกไหมครับ แต่บางคนที่เขาต้องการเอาใบเสร็จไปเบิกเดี๋ยวเขาวิ่งไปโรงเรียนเดี๋ยวเขาปริ้นตัวจริงให้เอง จบไหมครับ ผมทำงานผมจบผม happy ผมไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่โรงเรียนแม้แต่คนเดียว โรงเรียนก็ได้ข้อมูลจากผมหมดเลย งานเดิมนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่เลย งานเดิมวิธีการใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่า School Bright มาขายฝันขายนู่นขายนี่เปล่า เป็นผมหรือไม่เป็นผมก็ได้ แต่ว่านี่คือหลักการที่ผมคิดว่ามันทำได้แล้วก็ไม่ได้ขายฝันนะครับ โอเค นี่คือข้อที่2ใช่ไหมครับว่า โอเค คุณตั้งหนี้ออกผู้ปกครองจ่ายตังค์ผมได้ใบเสร็จผมจบ แล้วคุณก็ไม่ต้องมานั่งตามสลิปผม ขอสลิปจ่ายค่าเทอม 10,000 20,000 30,000 นั้นหน่อยค่ะ ไม่ต้อง เพราะในระบบคุณก็รู้อยู่แล้วว่า น้องลิซ่าผู้ปกครองนายนรินทร์จ่ายตังค์มาแล้ว แล้วข้อมูลทุกอย่างก็เก็บอยู่บนคลาวด์นะ แล้วขนาดคลาวด์เราแถมโคตรจะดีเลย ขออนุญาตใช้คำนี้ ผมเพิ่งจะโดนเจาะระบบตุ้มตามเมื่อเดือนพฤษภาล่มกันทั้งประเทศ ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอน น้ำหนักลดไป 4 กิโลในกับการแก้ปัญหานั้นครับ ผมว่าทุกท่านคงรู้ดีว่าพฤษภาลำบากแค่ไหนของ School Bright พฤษภามิถุนานะ แต่เราขนาดอยู่บนคลาวด์ที่แบบ Microsoft นะ ไม่ใช่คลาวด์บ้านๆด้วย มันก็เกิดขึ้นได้ทุกประเทศทุกระบบโดนเจาะหมดช่วงเดือนนั้นนะครับ โอ้โห ransomware มันแรงมากเลย เราก็เป็นหนึ่งในเหยื่อแล้วกัน เอาเป็นว่าเราเก่งขึ้นและเราก็จัดการปัญหาเหล่านี้ได้แล้วเราได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายกลับมาเรื่องสุดท้ายเลยเมื่อกี้พูดเรื่องบัญชี บริษัทผมอะ ผมขออนุญาตพูดตรงในนี้มีแต่เจ้าของใช่ไหมครับ ขออนุญาตพูดตรงๆฐานะเจ้าของสู่เจ้าของนะ เราทำงานเหนื่อยมากเลยเวลาเราต้องง้อลูกน้องหนึ่งคน เราเหนื่อยไหมครับ
ที่สุด
โคตรเหนื่อย ง้อครูที่ตรงสาย ง้อนักบัญชีที่รู้เรื่อง
ไม่งง
เราเหนื่อยมากเลย ผมเนี่ยทำทุกวิถีทางในบริษัทผมนะ ที่จะไม่ง้อคน
โอ้
ลูกน้องผมหนึ่งคน ถ้าเป็นน้องปูคนนั้นเนี่ยตอบแชทผิดหนึ่งทีนะ ผมเสียลูกค้าเลยนะ แล้วเขาไปฟ้องผู้บริหารอีกคนนึงว่าเนี่ยน้องคุยเลยก็ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ส่งต่องาน ผมเหนื่อยกับปัญหานี้มากเลย อันนี้พูดฐานะเจ้าของสู่เจ้าของนะ ผมพยายามใช้ทุกเทคโนโลยีที่เป็นไปได้ ก่อนเพื่อนองค์กรของผม คุณพ่อปิงไปหาคุณพ่อวันนั้น พ่อปิงบอกว่า AI มานั่งตอบให้ไหมเนี่ยเปล่าผมบอก AI ส่วนหนึ่งคนส่วนหนึ่งครับ ถ้าในแชทกลุ่มที่เราเห็นใช่ไหมข้อดีคือหลายโรงเรียนปัญหาเล็กๆ ก็รู้สึกว่าเราบริการเร็ว ข้อเสียบางที AI มันก็มั่วเหมือนกันเราก็ต้องมีคนไปนั่ง double check แต่ผมใช้คนตลอดไม่ได้ไง เพราะเรารู้อยู่ว่ามันเหนื่อย กลับมาเรื่องนี้เรื่องอะไร เราจะเอาคนมานั่งทำเดบิตเครดิตแล้วครับ วันก่อนผมกินกาแฟกับอาจารย์ที่สตาร์บัคก่อนจะได้รู้จักกัน มันมีพวกนักบัญชีเก๊เต็มไปหมดเลย ผังบัญชีก็มั่ว ลงเดบิตเครดิตก็มั่ว ขณะผมไม่ใช่นักบัญชีนะ ผมยัง spot ออกเลยเฮ้ยคุณไปเดบิตเครดิตแบบนี้ได้ไง จริงไม่จริงครับ ฮัลโหล ยังอยู่นะฮะอาจารย์โอ้ยังอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเค จริงไม่จริงครับ เพราะฉะนั้นปัญหาคือเฮ้ยแล้วผมทำยังไงอะที่เฮ้ยผมว่ารับจ่ายเนี่ยแค่ออกใบแจ้งหนี้ แค่ดูหลักฐานแล้วแค่กดรับเนี่ยนักศึกษาฝึกงานก็ทำได้ แต่ถ้าจะมาให้นั่งเดบิตเครดิตเฮ้ยวิชาชีพมันต้องมากขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับ ข้อดีของเดบิตเครดิตคือมันทำเป็น programming ได้ คุณรับจ่ายเสร็จปุ๊บเดบิตเครดิตให้ auto เลย อันนี้เกิดขึ้นแล้วนะ เครือพระกุมารกับเทพมิตรเริ่มต้นที่แรกเร็วๆนี้แน่นอน โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อดีคืออะไร เฮ้ย เบื้องต้นเมื่อกี้เนี่ยรับจ่ายแล้วเดบิตเครดิตลงระบบให้เลย เคลียร์ไหมครับ เห็นภาพไหมครับ อันนี้จะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ย flow มันไปได้ อย่างที่บอกนะผมไม่ได้ขายฝันนะ เรื่องพวกนี้คือแค่หลักคณิตศาสตร์และมันสามารถทำได้นะครับ อ่ะผมมาต่อแล้วกัน เป้าหมายสูงสุดของผมเลย ในบรรดาทำทุกอย่างเนี่ย คือเราอยากจะลดงานครู แล้วก็ประหยัดเวลาต่างๆ ในการลดการทำงานซ้ำซ้อนพวกนี้แล้วก็ลดต้นทุนระยะยาวด้วยนะ ทีนี้ผมกลับมาเรื่องของบัญชีรายรับก่อนแล้วกัน จริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมเล่าหลักการไปหมดแล้ว สิ่งที่ผมจะเล่าวันนี้เมื่อกี้ก็คือหลักการแค่ตรงนั้นแหละเฮ้ยทำยังไงให้แต่ละเรื่องมันต่อกันได้ ผมเชื่อเสมอว่าต้นน้ำสำคัญสุด ถ้าต้นน้ำประกอบกับปลายน้ำได้เนี่ย เรื่องไม่ว่าจะระบบอะไรก็แล้วแต่มันควรจะเดินได้นะครับ แค่ต้องตั้งค่าให้เรียบร้อย ดังนั้นเรามาดู flow แบบนิดหน่อย ผมใช้เวลาไม่นานแล้วนะครับ ดู flow อีกนิดหน่อยแล้วกัน อันนี้อาจจะเทคนิคหน่อยๆ จะไปช้าลงนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่บัญชีมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องเนาะ มีฝั่งขารับขาจ่าย สินทรัพย์แล้วก็พวกงบต่างๆ ใช่ไหมครับอ่ะผมจะเล่าทีละ flow สั้นๆ ว่าเฮ้ย School Bright เนี่ยต่อมาแบบไหน ขยับ flow อะไรไปบ้าง เพื่อให้องค์กรตั้งแต่เด็ก 10 คนยันเด็กเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ 4-5,000 คนแบบนี้เฮ้ยเขาทำยังไงให้ flow มันเดินได้นะครับอ่ะเรื่องแรกรายรับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว เริ่มต้นจากตั้งหนี้ครับ ตั้งหนี้ในระบบ โอเคไหมครับ มีคุณครูเจ้าหน้าที่ที่ไม่ต้องเป็นนักบัญชี เพราะเรารู้เราเหนื่อยมากกับการตามหานักบัญชีที่ไม่เก๊มาอยู่กับเรานะ ถ้าโรงเรียนไหนโชคดีก็ดีแต่เหมือนผมพูดบริษัทผมแล้วกัน ผมจะเข้าตลาดเนี่ยผมเปลี่ยน4นักบัญชีแล้วเนี่ยเพื่อให้รู้เรื่องหลักการของตลาดตลตเนี่ยนึกออกไหมครับแล้วกว่าเราจะเจอว่าผมเชื่อได้ว่าโรงเรียนก็มีปัญหาคนที่รู้ลึกรู้จริงในเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องแรกคือตั้งบัญชี ตั้งหนี้ขออภัยครับ มีโครงสร้างมีรายละเอียด ตั้งหนี้ขึ้นมาในระบบ วิธีการคงไม่ลงลึกนะ เสร็จแล้วใบแจ้งหนี้ไปที่แอปพลิเคชันของผู้ปกครอง เสร็จแล้วผู้ปกครองก็จ่ายผ่านแอป ใบเสร็จไปหาเข้าอัตโนมัติเดบิตเครดิตจบเลย นี่โรงเรียนแทบไม่ได้ทำอะไรเยอะกับเอกสารใบนี้นะ เราไปทำเรื่องอื่น แสดงว่าเอกสารหนึ่งใบที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมัน flow auto ได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเป็นวิธีอื่นตั้งหนี้เสร็จต้องมานั่งเดบิตเครดิตอีกต้องมาตรวจงบอีกหนึ่งเอกสารอาจจะต้องเช็คกัน 2-3 ส่วนถูกไหมครับอาจารย์ นี่คือสิ่งที่อย่างน้อยแต่ละเอกสารให้มันจากต้นน้ำไปปลายน้ำให้ได้ถูกต้อง แล้วเราก็ค่อยไปตรวจสอบงบประมาณโดยรวม adjust ต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้คือ ฝั่งของรายรับ นะ ผมเหลือเวลาไม่เยอะผมจะรีบจัดการให้นะครับ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างของใบแจ้งหนี้นะสั้นๆ โรงเรียนมีการตั้งหนี้หลายแบบมาก มารีโคราชเด็ก 6,000 คนครับ โอ้โหลำบากใจมากทำงานกับคุณครูสตูที่นู่นครับ คุณครูวิทยาครับ โอ้มีทั้งเด็กทุน มีตั้งหนี้ล่วงหน้า มีค่าเรียนพิเศษ มีแบ่งคละ มีลูกครู มีโหหลายแบบมาก เพราะฉะนั้นแค่ตั้งหนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปวดหัวแล้ว ว่าจะตั้งหนี้ทียังไงให้มันไปได้ง่าย ๆ ระบบเองเนี่ยโชคดีได้เรียนรู้กับโรงเรียนหลากหลายแบบนะครับ ก็มีตั้งหนี้หลากหลายแบบเลย ปัจจุบันหนี้ย้อนหลังหนี้อนาคตหนี้แบบเด็กทุนเด็กครูเด็กอะไรต่างๆเนี่ยก็มี flow พวกนี้ที่ปั้นขึ้นไปเยอะแล้ว ฝั่งของโรงเรียนเองก็จะเริ่มเห็นหน้าตาประมาณนี้หนี้ปัจจุบันหนี้ย้อนหลังตั้งใครไปห้องเรียนไหน ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้ในการเข้าไปดูนะครับ ผมไปต่อนะครับนี่คือตัวอย่างใบแจ้งหนี้ในรูปแบบของกระดาษปริ้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมผมเลิกปริ้นละใบแจ้งหนี้นะ ปริ้นเอาเป็นใบแจ้งหนี้มีรายละเอียด แล้วก็มีรายละเอียดธนาคารให้เขาโอน อันนี้เป็นเรื่อง bill payment สมัยก่อน บางโรงเรียนยังต้องตีคู่อยู่ เอาเป็นว่าเราก็มี bill payment ให้คุณไปสแกนที่ธนาคารได้นะ แต่ถ้าโรงเรียนไหนอยากจะตัดอุ้มไปออนไลน์ให้หมด ไอ้พวก bill payment เนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีก่อนหน้าเนี่ยก็จริงๆก็ตัดได้ง่ายเราด้วยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างใบแจ้งหนี้ที่ออกจากโรงเรียนได้ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งการเชื่อมต่อธนาคาร บริษัทเนี่ยโชคดีมากเลย เป็นเด็กมาจากต่างจังหวัดผมคนเกาะสมุยนะครับ โชคดีที่มาเรื่อยๆๆๆจนธนาคารกรุงไทยเนี่ยไม่รู้ไปเจอมาจากตรงไหนยังไงเหมือนกันก็วันนี้ก็ถือหุ้นเราอยู่นะ 18% ดังนั้น School Bright เองก็ไม่ใช่ว่าเราทำงานแบบทำงาน เราก็เป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานจนวันนี้ธนาคารใหญ่สุดของประเทศกรุงไทยรัฐบาลถือหุ้น School Bright อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็เราเองทำอะไรผิดไม่ดียังไงมันก็สะเทือนไปถึงเขา ดังนั้นเราเองก็ต้องทำอย่างมีมาตรฐานถูกต้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็บริษัทคือเป็นบริษัทเลยไม่ใช่ธุรกิจครอบครัว ไม่ใช่ว่าผมจะเซ็นจะอนุมัติอะไรก็ได้ มันก็กลายเป็นบริษัทที่ต้องมีความเสี่ยงความปลอดภัยการอยู่ความยั่งยืนก็ ก็อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ วันนี้เราเลยเชื่อมต่อทั้งกสิกรแล้วก็กรุงไทยและโรงเรียนสนใจที่จะเชื่อมต่อหลังบ้านกับธนาคารอะไรก็เชื่อมได้ แต่เราไม่ได้limit แค่2แบงค์นี้นะในอนาคตเราก็เชื่อมทุกแบงค์อะ
สองโรงเรียนของแม่ ลงไว้แล้วอัน
เธอถึงแม้กรุงไทยจะถือหุ้นเราเราก็ไม่เคยบอกว่าฉันจะทำงานกับเธอคนเดียวนะ
จะใช้สองโรงเรียน
ถ้าลูกค้าฉันต้องการ SCB ต้องการแบงก์กรุงทงกรุงเทพฉันก็ต้องมีโอกาสในการบริการลูกค้าฉันได้นะเอาเป็นว่าแต่2แบงก์นี้คือปัจจุบันที่เราเชื่อมไปแล้วนะครับ อ่ะผมให้ดูตัวอย่างของแอปออนไลน์ ถ้าคุณเป็นผู้ปกครองเมื่อกี้ตั้งหนี้แล้วใช่ไหม ตั้งหนี้เสร็จนี่คือหน้าตาแอปของผู้ปกครองบนแอปครับ ผู้ปกครองเห็นรายการที่ตั้งหนี้ไป 17,000 16,000 ผู้ปกครองจิ้ม เด้งเข้ามาจะจ่ายผ่านพร้อมเพย์หรือบัตรเครดิต พอจิ้มจ่ายเสร็จปุ๊บจบแล้วไงนี่คือ flow ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟัง แล้วดูตัวอย่างของจริงกันไหมครับ นี่คือแอปผู้ปกครองของจริงนะครับ ผู้ปกครองจิ้มเข้าไปในแอป นะ จิ้มรายการที่เขาต้องการจะจ่ายตังค์อันนี้ต้องเป็นโลโก้โรงเรียนนะครับ แล้วก็เลือกจ่ายผ่านพร้อมเพย์แบบนี้ก็จะมี QR code พร้อมเพย์ขึ้นมาเลย อันนี้คือของจริงนะครับ อันนี้เราต่อ KBank สำหรับกรณีนี้ มี QR code มาสแกนจ่ายจบ ขั้นตอนการทำงานคือมีแค่นี้เลย เห็นภาพไหมครับ ฮัลโหล
จ้าเห็น
ยังอยู่นะขอบคุณมากครับ ต้อง recheck กันเป็นระยะนะครับ เพราะฉะนั้น flow การทำงานมีแค่นี้เลยครับ หลายโรงเรียนจนปัจจุบัน School Bright ทำ transaction เฉพาะค่าเทอมนะ ประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทต่อปี ที่จ่ายผ่านระบบพวกนี้นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะลืมบอกไปกันหนึ่งค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เปลี่ยน เพราะค่าธรรมเนียมก็ไม่มีเมื่อก่อนต้องมีจ่ายค่าธรรมเนียมกี่เปอร์เซ็นต์กี่บาท เชื่อมต่อธนาคารเมื่อก่อนต้องวางเงิน150,000
มั่งนะคุณนี่
200,000ตอนนี้ก็ฟรีนั้นต่อระบบออนไลน์ต่างๆ ผ่าน School Bright คือไม่เสียเงินเลยเลยนะครับ นอกจากเสียค่าระบบให้เราอย่างเดียวแค่นั้น แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยคุณไม่ได้เสียอะไรเลยเพราะ School Bright ไปต่อรองมาให้หมดเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า โรงเรียนไหนที่ไม่ได้ใช้ในนี้ แล้วอยากจะมาใช้ คุณไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะคุณใช้ School Bright อยู่แล้วคุณใช้ได้เลยอันนี้บอกเผื่อกระซิบไว้ก่อนนะครับอ่ะผมไปต่ออีกนิดนึง อันนี้ชำระผ่านเว็บไซต์ก็อาจจะไม่ไปแตะเยอะแล้วนะครับ ทีนี้นี่คือใบเสร็จขออยากให้ดูหน้าตาใบเสร็จสั้นๆ ใบเสร็จฝั่งของโรงเรียนถ้าต้องการปริ้นเป็นกระดาษออกมา หรือแต่ผมไม่สนใจกระดาษแล้ว เพราะไม่ได้เบิกไม่ได้อะไร ผมอาจจะเก็บเป็นใบเสร็จสลิปในแอปผมก็ได้ให้เป็นหลักฐานการชำระเงินก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของขารับนะครับแล้วก็มีพวกรายงานต่างๆ มากมายที่อาจจะไม่แตะเยอะแล้วกันนะครับ แต่มันมีรายงาน100 ล้าน8วันนี้ที่ผมทำงานกับโรงเรียนไหนก็ต้องการดูรายงานหลากหลายแบบบ้าง ซึ่งก็ปั้นๆกันขึ้นมาเรื่อยๆนะรายงานรายรับ รายงานค้างชำระ รายการเป็นรายการค่าเรียนพิเศษ รายงานนู่นรายงานนี่เต็มไปหมดที่โรงเรียนลูกหนี้รายห้องก็จะมีหน้าตารายงานมากมาย เอาเป็นว่าติ๊กต่างเลยว่ามันมีแล้วกันโอเคไหมครับ ทีนี้มาดูฝั่งรายจ่ายเวลาไม่เยอะนะครับ ฝั่งรายจ่ายจริงๆฝั่งรายจ่ายเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์พูดขึ้นมานะตั้งแต่
แถมเวลาให้
budgeting budgeting นี่เป็นของใหม่ยังไม่เสร็จยังไม่ออกนะครับบอกไว้ก่อนเหมือนที่อาจารย์พูดมีแต่เมนู ยังไม่พร้อมใช้เท่าไหร่ อาจารย์สรันเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาให้ช่วยดูให้มันเหมาะสมไหมอะไรไหม ก็รอมานิดนึงอ่ะ budgeting ยังไม่เคลียร์แต่อย่างน้อยใบ PO เนี่ยปกติถ้าเรามี budget ใช่ไหมแล้วเราตั้ง PO ส่งไปให้คุณพ่อก๊อฟซึ่งอยู่ที่อรุณอยู่ที่รุ่งอรุณบอกผมแต่แรกแล้วคุณครูที่นู่นว่าเฮ้ยฉันอยากออก PO แล้วฉันอยากส่งไปให้ผู้บริหาร แล้วผู้บริหารอนุมัติ PO เลย แล้วก็เมื่อซื้อเสร็จก็ไปบันทึกรายจ่าย อันนี้ก็จะเป็น flow ของการทำรายจ่ายนะเพราะฉะนั้นออก PO ส่งไปให้ผู้บริหาร แล้วก็อนุมัติจ่ายมาทำจ่ายเงิน แล้วก็เดบิตเครดิตลงระบบบัญชีเลย คล้ายๆกัน คล้ายๆกับตัวขารับเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นขาจ่ายเชิญครับอาจารย์ครับ
คือมีข้อสงสัยอะค่ะว่าเวลาเราจ่ายเนี่ยตัวโปรแกรมมันสามารถวิเคราะห์ บัญชีได้เลยหรือว่าอะไรเป็นเดบิตอะไรเป็นเครดิต
ถูกต้องเมื่อกี้อาจารย์ถามผมว่าเฮ้ยถ้าเรารับหรือเราจ่ายเนี่ยตัวโปรแกรมวิเคราะห์เลยได้ไหมว่าอะไรเป็นเดบิตหรือเครดิตคำตอบคือใช่ครับ
คือตัวโปรแกรมเป็น
ตัวโปรแกรม
คนวิเคราะห์ไม่ใช่ครูหรือว่าไม่ใช่พนักงานที่คีย์
ไม่ใช่ครู ไม่ใช่ครูครับ
อ่ะงั้นมีอีกหนึ่งคำถามที่คุณบอกว่าคุณตั้งหนี้
ครับ
ใช่ไหมตั้งหนี้ในที่นี้หมายถึงยอดรับที่โรงเรียนพึงได้รับทั้งหมดใช่หรือไม่
ถูกต้องใช่ครับ
อ่ะสมมติว่าคุณส่งใบแจ้งหนี้ไปแล้วก็โอเคมีการชำระค่าเทอมกลับมา
10 ล้านบาท
ตัวบัญชีเนี่ยมันจะล้างลูกหนี้ออกเองตั้งหนี้หมายถึงตั้งลูกหนี้เครดิตรายได้เอ้ย
ถูกต้องครับ
เครดิตรายได้ไว้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วพอชำระมาปุ๊บก็ล้างลูกหนี้คือเครดิตลูกหนี้แล้วก็เดบิตธนาคาร
reverse แทน ถูกต้องครับ
นั่นแปลว่าโปรแกรมทำเอง
auto ทั้งหมด auto ทั้งหมด
โอเค กรณีที่ซื้อสินทรัพย์มันคำนวณค่าเสื่อมราคาได้ด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับเดี๋ยวผมจะไปสินทรัพย์ต่อนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตไปทีละตัวนะเมื่อกี้รายรับรายจ่าย
จริงเหรอคือโปรแกรมนี้สามารถทำบัญชีออกงบดุลงบกำไรขาดทุนได้จริงหรือ
จริงครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอนท้ายนิดนึงนะ
โอเค
เดี๋ยวตอบให้แต่ตอบอาจารย์สั้นๆนิดนึงนะจุดประสงค์หลักเลยที่เมื่อกี้ผมกลับมาเรื่องแรกผมก็มีปัญหานี้ในบริษัทผมเจอนักบัญชีเก๊เยอะมากเลยแล้วปวดหัวมากเลยกับเดบิตเครดิต auditor เข้ามาไอ้นั่นผิดไอ้นี่ผิดแล้วผิดเรื่องง่ายๆด้วยนะเข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ได้เก๊หรอกผมพูดแรงไปนิดแต่เอกสารมันเยอะคนมันหลุดกันได้นะถูกไหมครับเราเองก็อยากจะลด human error ต่างๆพวกนี้ครับดังนั้นผมจะบอกอาจารย์ว่าเดบิตเครดิตได้เนี่ยมันเป็นหลักคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้แบบต้องเก่งมากถึงจะทำได้นะอาจารย์นะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรผูกกับบัญชีไหนมันควรจะเดบิตอยู่ในประเภทไหนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตามหลักเนี่ยมันทำได้แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโปรแกรมอื่นเขาไม่ได้ทำมาแต่แรก ใช่ไหมครับ อันนี้จึงเป็นเดบิตเครดิต auto หลังทำแล้วนะครับผมขออนุญาตไปต่ออีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือรายจ่าย concept คล้ายๆกัน อันนี้เป็นบัญชีรายรับรายวันนะอ่ะเมื่อกี้นี้อาจารย์ถามผมเรื่องของเดบิตเครดิตใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างรายงานนะ บัญชีรายวันเนี่ยเงินสดต่างๆคำอธิบายพวกเนี้ยเวลาที่รับจ่ายมาแต่แรก มันก็จะไป voucher เป็นพวกเนี้ยครับ ว่าอยู่ในผังบัญชีไหนแล้วเป็นเดบิตหรือเครดิต จากการรับเงินหรือจ่ายเงินออนไลน์
ไกลมากไปไกลมากเลย
อันนี้คือตัวอย่างนะใบสำคัญรับใบสำคัญจ่ายต่างๆ ผมขออนุญาตไปต่อนะครับนี่พวกเนี้ย นี่คือพวกเดบิตเครดิตอะไรมาก็จะไปบันทึกให้หมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรผมว่าเรื่องนี้ต้องอบรมเวลาทำจริงเอาเป็นว่าผมให้ดูหน้าตาตัวอย่างก่อนแล้วกันอ่ะนี่คือถ้า manual เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยจะไปบันทึกเดบิตเครดิตตัวไหนนี่คือ manual ใช่ไหมครับ รายการนี้เข้าไปจะอยู่ในขาเดบิต รายการนี้เข้าไปจะอยู่ในขาเครดิตใช่ไหมครับ อันนี้คือ manual สมัยก่อน หรือที่เราทำกันบน Excel แต่จริงๆ เรารู้อยู่แล้วว่ารายการนี้ผูกบัญชีไหน แล้วมาจากตรงไหนก็ทำให้มัน auto ได้นะครับ ผมขอไปต่อนิดดูหลายคนตื่นเต้นนะค่าเสื่อมค่าเสื่อมค่าเสื่อมมันมี 2 แบบ มันมีแบบเส้นตรงกับมีแบบอีกแบบหนึ่ง จำชื่อมันไม่ได้นะ แต่ School Bright เนี่ยทำแบบเส้นตรงนะครับ คือคุณตั้งไปเลย 20 ปี แล้วก็มันก็จะเสื่อม 20 ปีไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมของ School Bright เนี่ยทำไว้แบบเดียว อีกแบบหนึ่งเหมือนให้เซ็ตค่าเอง ผมจำชื่อทางบัญชีไม่ได้ แต่แค่จะบอกว่าของ School Bright เนี่ยเป็นค่าเสื่อมแบบเส้นตรงไว้ตอนนี้นะครับ ก็ซื้อสินทรัพย์ การซื้อสินทรัพย์ก็คือรายจ่ายตัวหนึ่งแต่ให้เลือกมาเป็นสินทรัพย์เพื่อคำนวณค่าเสื่อมให้ด้วยนะครับ ผมขอไปสั้นๆอีกนิดเดียวนะ แล้วก็งบต่างๆ ไปเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องออกงบ งบพวกนี้ปัจจุบันเนี่ยปีนี้เทอมเนี้ยมันไล่ออกมาทีละตัวอยู่ ตอนนี้มันออกงบทดลองแสงการและกำไรขาดทุน 3 ส่วนเนี่ยเหลืออยู่นิดหน่อยที่กำลังปรับจูนหน่อย มันพร้อมจริงๆเนี่ยคือสิ้นเทอมนี้นะก็ประมาณเดือนกว่า 2 เดือน ตอนนี้มันไล่ออกทีละตัวมาแล้วครับ ผมขอไม่แตะเยอะเวลากินเหลือเกินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวบัญชีแยกประเภทที่สุดท้ายสุดท้ายแล้ว
โอ้นี่แหละนี่แหละ
สุดท้ายครับ ผู้บริหารทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นภาพรวมของโรงเรียนเหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์ท่านถามนะครับ ว่าสมมุติมันตั้งหนี้ไปตรงนี้ครับ เทอมหนึ่งนี่เมื่อกี้ที่อาจารย์ถามนะ สมมุติตั้งหนี้ไปทั้งหมด 10 ล้านบาท ทั้งหมด 500ทั้งหมด 500 กว่าใบสมมุตินะ เราตั้งหนี้ไป 500 กว่าใบเป็นยอด 10 ล้านบาท จ่ายไปแล้วเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ อาจารย์ดูในแอปตัวนี้เลยจริงๆอาจารย์มองอยู่ใกล้ๆ ขอดูจากมือถือเขาได้นะครับ แล้วยังไม่จ่ายอีกกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือจุดแดงๆตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นของการดูว่าที่ตั้งหนี้ไปรับเท่าไหร่และยังไม่ค้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แล้วก็มีพวกระบบการเงินหรืออื่นๆนะครับ ทีนี้ปัจจุบันลูกค้าก็มีหลากหลายนะมีทั้งเอกชนทั้งรัฐแต่ส่วนใหญ่ 90% เป็นเอกชนทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกรางวัลหรือพันธมิตรต่างๆที่เมื่อกี้ผมเล่าไปแล้วแหละว่าปัจจุบันเองกรุงไทยก็ถือหุ้นอยู่ด้วยเราเองก็กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆกับกรุงไทยเช่นเฮ้ยทำยังไงให้เงินเดือนที่จ่ายจาก School Bright แล้วไปบันทึกเดบิตเครดิตให้เลยไอ้ตอนนี้เรายังทำไม่ได้นะแต่ทำยังไงที่จ่ายจากบัญชีธนาคารแล้วมาบันทึกหรือรับเงินอุดหนุนแล้วมาลงอยู่ใน budget หรือไปอยู่ในค่าใช้จ่ายได้เลยเพราะมันก็จ่ายผ่านกรุงไทยหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีผลิตภัณฑ์ในอนาคตอื่นๆที่อาจจะแบบ พยายามต่อยอดกับกรุงไทยในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใช้เวลาพอดีนะอันนี้ก็คือภาพรวมของ School Bright นะครับไม่แน่ใจว่าท่านใดมีคำถามอื่นๆหรือว่าผมให้ข้อมูลได้ครบถ้วนยังไงขอบคุณมากครับ
โอเค จริงๆต้องขอบคุณ School Bright นะครับจริง เมื่อกี้ขออนุญาตเคลียร์นิดนึงแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ที่อาจารย์ถามเนาะว่าจริงๆระบบเนี่ยมัน detect ได้เลยไหมว่ามันเป็นเดบิตเครดิตอะไรเนี่ยผมก็จะว่าตอนออกแบบระบบเนี่ยนะครับมันต้องคือไม่ใช่คอมพิวเตอร์มันดูวิเคราะห์ให้ได้เนาะ เขาก็ต้องออกแบบระบบให้มันมีการเขาเรียกว่าต้องมีการตอน implement ต้องมีการเซตค่าไว้ครับว่าถ้ามันเป็น transaction แบบนี้มันจะเดบิตเครดิตอะไรนะครับถ้าเป็นรายการพวกสินทรัพย์มันจะวิ่งเข้าไปในกลุ่มสินทรัพย์แล้วก็จะมีเรื่องของการคิดค่าเสื่อมให้นะครับก็คือก็ต้องมีทีมของ School Bright เนี่ยน่าจะต้องไป implement โดยต้องบอกงี้ครับว่าผมเองเนี่ยรู้จักคุณนรินทร์เนาะจริงๆเจอกันจริงๆแค่ครั้งเดียวแล้วเผอิญว่าสบชบสชเนี่ยเชิญมานะครับก็เลยชวนมาด้วยเพราะผมคิดว่าการที่เราจะมีระบบบัญชี ที่ดีนะครับมันจำเป็นต้องมีเครื่องมือช่วยนะครับอันนี้เนื่องจากธุรกิจโรงเรียนเป็นธุรกิจเฉพาะนะครับแล้วมันมีพรบเฉพาะนะครับดังนั้นการมี บริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพด้านนี้อยู่เนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามในอนาคตเดี๋ยวอาจจะมีการคุยกับ School Bright ว่าจริงๆจากพอดีผมอยู่ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยนะครับ ท่านคณบดีหรือท่านอธิการเองเนี่ยก็อยากให้เราลองหาทางที่จะออกไป ช่วยสังคมในมุมหนึ่งก็อาจจะจับมือ School Bright ในการดูเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับของตัวซอฟต์แวร์เรื่องของ School Management System ก็ได้เชิญอาจารย์นะครับเชิญครับ